อ่าสวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้เข้ามาดูอีกเคสหนึ่งฮะทาทาดีเซล อันนี้แต่ก่อนนี้เติมน้ำมันอ่าออกสีแดงๆนะครับ และตอนนี้ก็คือใช้ไปสักพักหนึ่งหลังจากเปลี่ยนน้ำมันแล้วนะใช้สักพักหนึ่งก็เริ่มมีอาการไฟ engine โชว์นะครับไฟ engine โชว์แล้วก็จะมีควันดำออกท่อนะเดี๋ยวลองเบิ้ลเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูนะฮะจะมีควันดำแล้ว อ่าควันก็จะออกมาเป็นลูกประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูมาลองดูดึงไหลกลับดูนะ ตัวนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซล สองจุดสอง นะเดี๋ยวดึงแล้วท่อน้ำมันไหลกลับดู นี่โอเคนะ อ่า สูบสาม อ่าสูบสามไหลแรงนะครับเอาเก็บไป ก็สูบสองนะ สูบสองโอเคนะโอเค ต่อไปสูบหนึ่งนะ โอเคนะ โอเค เท่ากับตอนนี้มีไหลกลับแรงที่สูบสามสูบหนึ่งนะฮะแล้วก็โค้ดที่ขึ้นนะฮะเช็คโค้ดได้ ก็โค้ดจะจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์โค้ดทิ้งก่อน อ่าตอนนี้โค้ดไม่มีคาอยู่ที่กล่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขหัวฉีดนะฮะเปลี่ยนชุดซ่อมก่อนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวสูบสามนะเราจะลองมาเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดก่อนนะแล้วก็สูบสี่เปลี่ยนปลั๊กนะ อ่าเดี๋ยวทำให้เห็นเห็นเลยว่าหายหรือไม่หายนะ อ่าหลังจากถอดหัวฉีดมาแล้วนะมาดูกันนะครับ นี่ดู เห็นไหมวะเนี่ย ใบเป็นรอยนะครับเนี่ย มีใบสีนะ เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนชุดนี้นะครับนี่ชุดของใหม่ ใส่ดูนะ อืม วิธีการประกอบหัวฉีดนะฮะ ทำให้เห็นเห็นเลย ใส่เข็มสปริงนะ แล้วก็ชุดซ่อม ตามนี้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปลองใส่ เครื่องลองดูฮะ อันนี้ปลั๊กนะเดี๋ยวปลั๊กสูบสีเปลี่ยนใหม่เลยนะมันละลายนะ โอเค อ่าหลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะแล้วก็ปลั๊กหัวฉีดสูบสี่ฮะสตาร์ทเครื่องดูฮะ อ่าเครื่องติดง่ายนะครับเดี๋ยวมาดึงไหลกลับดูฮะ ไหลกลับสูบสาม อ่า อ่าโอเคนะไหลกลับใช้ได้นะเดี๋ยวมาเร่งเบิ้ลเครื่องแล้วลองมาดูควันกันนะครับ อ่า จากตอนแรกมีควันนะฮะมาดู โอเค ควันไม่มีนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูอีกที อ่าจบสวยๆฮะ อันนี้ นี่มาดูชุดซ่อมหัวฉีดอันนี้อีกหัวนะสูบสี่ อันนี้ของที่จะเปลี่ยนนะของแท้นะครับ อ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่อยู่ในต้นจะมีอันของลูกค้านะที่อยู่ในต้นนะครับ อ่าดูใบนะครับ อันนี้ของลูกค้าที่ใส่มาก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ และใบก็จะประมาณนี้ อันนี้ใบของแท้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่าจะเป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะ โอเค นี่ได้เปลี่ยนชุดซ่อมอีกต้นหนึ่งนะสูบสี่ หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดสองหัวนะอันนี้เดี๋ยวเราจะมา test จูนหัวฉีดให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ test หัวฉีด อุณหภูมิได้ที่นะ test หัวฉีดนะ เอ อันนี้จะปรับ ไล่อากาศในระบบต้นหัวฉีดนะแล้วก็จูนกล่องให้เข้ากับ อี ซี ยู นี่ หนึ่งสามต่อไปต้นที่สี่ ต่อไปสูบที่สองนะ โอเคแล้วนี่จะรีด เสียงเครื่องก็ยังเบาลงนะครับ อ่า อ่า เสียงนิ่งแล้วนะเดินเครื่องเดินนิ่งแล้ว โอเคเป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะมีเปลี่ยน อาการนะที่มาเบื้องต้นก็คือมีอาการไฟ engine โชว์นะครับแล้วก็ควันดำนะเครื่องสั่นเป็นบางครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะฮะสูบสามกับสูบสี่นะฮะพร้อมแหวนรองหัวฉีด พร้อม test ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จบด้วยสวยไปเลย อ่าอันนี้ขอบคุณลูกค้ามาจากกทมนะฮะ เครื่องเดินนิ่งๆเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ